สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CatTery Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวฟิกเกอร์นะฮะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรกันนะครับผม เราจะมารีวิวไซส์เล็กๆกันบ้างนะฮะหลังจากที่เรารีวิวแต่ตัวใหญ่ๆมาเนาะพวกสเกล1:6หรือ1:4พวกนั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นของบริษัทคู่สมายนะฮะจากค่าย POP UP Palette นะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะฮะไป นี่นะครับนี่จะเป็นฟิกเกอร์นะฮะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับจะเป็นแก๊งตัวหลักเลยนะครับก็คือจะมีเนซึโกะนะฮะมีทันจิโร่นะครับ แล้วก็เซนิสึกับอิโนสุเกะนะฮะที่เป็นแบบตัวหลักของเรื่องนะฮะตัวดำเนินเรื่องหลักของเราเลยนะครับ เซตเนี้ยถ้า pose มันได้มาจาก น่าจะเป็นปกมังงะนะฮะถ้าเข้าใจไม่ผิดนะน่าจะเป็นปกมังงะนะฮะเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูนะฮะจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ มันได้ท่า pose มาจากอันนั้นนะฮะแล้วก็เซตเนี้ยมันจะเป็นทั้งหมด4ตัวเนาะแต่ออกมาห่างกันประมาณ 2-3 เดือนออกตัวหนึ่งนะครับเมื่อก่อนเนาะตอนที่ได้ pre-order มาก็นานมากนะ เซตนี้ได้ของมาตั้งแต่เดือน น่าจะเดือนกรกฎานะฮะที่ได้ครบเซตนะฮะกรกฎาหรือตุลาช่วงประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้รีวิวนานมากเลยนะเพราะช่วงนั้นก็ รีวิวแต่ตัวใหญ่ๆเนาะตัวเล็กๆก็เลยแบบไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่นะครับ แล้วตัวเนี้ยมันมีสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะของ Pop Up Palette นะฮะเพราะว่า ของค่ายนี้นะฮะส่วนใหญ่จะทำ เกี่ยวกับลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับก็คือผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างนะฮะมันเป็นแบบลิขสิทธิ์แท้แล้วก็มันได้แบบ หน้าที่ตรงนะฮะกับพวกท่าโพสพวกอะไรพวกนี้นะครับที่แบบตรงตามเนื้อเรื่องหลักจริงๆนะครับ มันได้แบบอย่างนี้มากกว่านะฮะแล้วก็เกรดระดับอ่ะ มันแตกต่างกับพวกแบบ ของ ค่ายบันไดหรือพวกค่ายอื่นๆนะครับเพราะว่าเกรดพวกนี้จะแพงกว่าราคาพวกนี้ต่อตัวนะฮะอยู่ประมาณ 1,290 บาทนะฮะ หรือประมาณไม่เกิน 1,400 นะครับประมาณนี้ฮะต่อตัวนะครับ ประมาณ 1,000 กว่าบาท 1,300 อ่ะให้เต็มที่เลยไม่เกิน 1,300 นะฮะ ซึ่งรายละเอียดงานต่างๆอ่ะมันโอเคมากนะฮะแล้วก็เก็บรายละเอียดได้เนียบมากแล้วก็น้อยมากเลยที่จะเป็นตำหนินะฮะ งั้นเดี๋ยวให้ดูภายนอกกล่องกันก่อนนะครับผมภายนอกกล่องจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ แต่ตัวเนี้ยเขาผลิตมาก่อนนะฮะตัวนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วแหละตอนนั้นที่แบบรอไม่ไหวเนาะให้ครบ4ตัวนะเลยรีวิวตัวนี้ไปก่อนนะฮะทันจิโร่นะครับ ตัวนี้ออกมาก่อน ตัวนี้พวกนี้ที่หลังมาตามกันมานะครับกล่องก็เลยอาจจะไม่เหมือนเขาเพราะอะไรอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะถ้ากล่องเหมือนกันเนี่ยผมน่าจะดีมากเลยเพราะว่าตั้งโชว์ในกล่องเนาะมันจะโอเคมากเลยนะฮะแบบสวยนะถ้าตั้งโชว์ในกล่องนะฮะ เดี๋ยวให้ดูภายนอกกล่องกันก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับนี่จะเป็นข้างหลังกล่องนะฮะก็จะเขียนต่างๆนานานะฮะก็คือแบบอายุ 15 ปีขึ้นไปถึงจะสามารถสะสมกันได้นะครับก็ไม่แปลกกันเนาะเด็กๆกว่านี้ก็คงอาจจะเอาไปเล่นแบบฟันดาบตีกันป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะพังหักได้นะฮะ เพราะของพวกนี้มันก็บอบบางเนาะอย่างว่ามันเก็บไว้แค่ตั้งโชว์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะหลังกล่องก็แค่บอกอายุกับเขียนภาษาญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มาจากของค่ายบริษัทกู้สมายนะครับโอเคด้านหลังกล่องก็มีแค่นี้นะฮะแล้วก็ข้างๆก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเฮ้ยแล้วก็ข้างหลังกล่องเนี่ยจะเหมือนกันทุกกล่องเลยนะครับแค่เปลี่ยนสีนะฮะ ข้างๆก็ไม่มีอะไรมากนะฮะข้างหน้าก็มีให้โชว์ตัว figure ให้ดูนะครับ อิโนสุเกะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะแต่เราอาจจะไม่ให้ดูครบทุกตัวนะครับโอเคมา ก็ทั้งหมด4ตัวนะครับเดี๋ยวให้ดูภายในกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เราเคยแกะไปแล้วนะฮะมันเลยแบบหลุดง่ายนะฮะ มีฐานอยู่ข้างล่างนะฮะ figure นะครับเซตนี้ก็จะมาให้ครบทั้งเซตเลยนะฮะคือแบบไม่มีอะไรให้เราต่อนะฮะนี่นะฮะจะมาแบบครบเลยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องต่อเองเนาะแค่เสียบฐานก็สามารถ ตั้งโชว์ได้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนนะครับ กล่องเนี่ยสำคัญมากนะฮะเราอย่าทิ้งนะฮะเพราะว่า เก็บลงกล่องเซตแบบนี้ดีที่สุดนะครับแต่มันไม่ดีตรงทันจิโร่เนี่ยแหละฮะกล่องมันไม่เข้านะเลยทำให้ไม่สวยนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะฮะเดี๋ยวเรา pre-order ไอ้นี่ไว้เรียบร้อยแล้ว จะเป็นตู้โชว์นะฮะตู้กระจกโดยเฉพาะเลยสั่งทำนะฮะ แต่คนทำเขาติดโควิดนะฮะก็เลยรอมาน่าจะ 6-7 เดือนแล้วนะฮะป่านนี้ยังไม่ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราเอามารีวิวให้ดูได้นะครับเพราะว่ามัน นานมากแล้วว่ายังไม่ได้เลย โอเคต่อไปก็เป็นเนซึโกะนะฮะเราแกะเนซึโกะ เนซึโกะเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนมันจะมีตำหนิเล็กๆนะครับเพราะว่ามันแบบมีตำหนิอ่ะมีตำหนิแบบ รอยอะไรไม่รู้นะเพราะมัน เป็นดำๆนะฮะเดี๋ยวลองแกะมาดูกันก่อนนะฮะว่าดูจากหน้ากล่องมันเป็นตำหนินะครับ วิธีการแกะก็ง่ายๆนะฮะดึงออกมาก็ดึงของใต้ฐานออกมาก่อนนะฮะ อย่าลืมแกะก๊อตเทปข้างๆด้วยนะครับนี่แบบเนี้ยรอบๆเลย แต่หลายๆคนก็คงได้เล่นกันไปเยอะแล้วนะครับเซตนี้มือหนึ่งก็ไม่น่าจะหาได้แล้วนะหรืออาจจะมีอยู่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราแกะให้เสร็จก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยมา ถ่ายทีแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเยอะนะฮะมันต้องคอยเก็บลงกล่องเก็บตรงนี้ด้วยเราตัดไปที่ตอนแกะเสร็จเรียบร้อยนะฮะไป นี่นะครับผมแกะเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับแกะยากมากนะเอาจริงๆเพราะว่ามันมีเทปใสนะฮะแปะครบเกือบทุกจุดเลยนะครับจุดไหนที่มันจะขยื่นปุ๊บนี่เขาจะแปะไว้นะฮะแล้วก็จะมีถุงนะครับใส่ครอบนู่นครอบนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มให้ดูจากทันจิโร่ก่อนนะฮะตัวหลักของเรื่องเลยนะฮะพระเอกเนาะ นี่นะครับทันจิโร่ของเราก็ เก็บรายละเอียดได้โอเคมากเลยนะฮะทันจิโร่ของเรา นี่นะรายละเอียดต่างๆต่างหูแต่ต่างหูยังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต่างหูเขารู้สึกแบบว่ามันไม่เก็บรายละเอียดต่างหูด้วยนะครับแล้วก็หน้าตาก็ถือว่าโอเคหน้าตาถือว่าโอเคมากนะครับ ทำได้หลายๆอย่างได้แบบ หล่อนะแต่เอาจริงๆแล้วไม่มีตำหนิแม้แต่นิดเดียวก็ยังไม่มีนะฮะตำหนิยังไม่เห็นเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะมีฐานไว้ให้นะฮะก็คือจะเป็นฐานอันเล็กๆนะฮะสำหรับไว้ล็อกที่เท้านะครับ ล็อกที่เท้าตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะได้แบบเอาให้ยืนได้นะโดยที่จะไม่ต้องใช้ฐานสีเขียวนี้นะครับ เพราะฐานสีเขียวเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะฮะเพราะถ้าเราจะเก็บไว้ให้ยืนให้ครบเซตนะฮะก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องใช้ฐานสีเขียวนี้นะครับเรามาเดี๋ยวเราดูเนซึโกะกันนะฮะตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นเนซึโกะนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้เราจะตั้งแบบโดยไม่ต้องใช้ฐานหรือใช้ฐานดีตั้งอย่างนี้ก็ได้เนาะ นี่นะฮะมันจะมีจุดล็อกของมันนะครับเราก็แค่ล็อกเข้าไปนะฮะ ให้มันพอดีมันก็จะล็อกเข้าไปแปะแล้วก็ตั้งได้เลยนะครับ ใส่ไงเนี่ย นี่นะฮะเสร็จที่เรียบร้อยนะครับตั้งได้เลย หนึ่งตัวนะฮะ มันโยกอะ แป๊บนึงนะฮะ ปุ๊บโยกไหมไม่โยกแล้วนะครับนี่ประมาณนี้ หนึ่งตัว ต่อไปก็เนซึโกะนะครับ นี่เราให้ดูเนซึโกะกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขอดูก่อน มาเราเจอตำหนิแล้วนะฮะหนึ่งจุดนะครับ เหมือนเป็นรอยถลอกหรืออะไรในนี่นะฮะนี่คือเป็นรอยตำหนินะครับตรง ชายผ้านะฮะอันนี้นะครับจะเป็นคล้ายๆรอยตำหนิแหละมันคือตำหนิอ่ะเพราะมันเป็นชายผ้า นี่นะฮะช่วงนี้นะครับผมจะเป็นแบบตำหนิตรงนี้เลย แล้วก็การลงสีช่วงสีชมพูอ่อนช่วงนี้นะครับจะเก็บรายละเอียดได้ไม่เนียบเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ เนี่ยช่วงนี้ด้วยนะครับนี่จะมีตำหนิตรงนี้นะฮะ แล้วก็จุดอื่นนี่ก็อาจจะไม่มีเจอเยอะนะในสโกะตำหนิเยอะมากนะครับ จะเป็นช่วงผมนะฮะที่เก็บรายละเอียดได้ไม่เนียบนะครับก็อาจจะมีแบบเลอะๆแต้มสีดำมาบ้างช่วงตรงนี้นะครับมีประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็เรื่องหน้าตาก็น่ารักนะฮะหน้าตาน่ารักมากเลยถือว่าโอเคมากๆนะครับสำหรับเรื่องหน้าตานะฮะ หน้าตาโอเคจุดอื่นโอเค ท่าโพสก็โอเคมากนะฮะว่าตรงตาม ปกมังงะเลยนะครับแล้วก็ ไม่น่าจะมีตำหนิตรงไหนแล้วนอกจากสีเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ก็หลายๆคนไม่ค่อยเป็นกันนะฮะส่วนผมก็เจอแจ็คพอตเนาะเลยเป็นตำหนินะครับตัวนี้ก็จะให้มาเหมือนกันเลยนะฮะก็คือจะมีฐานสำหรับล็อกยึดขานะครับตรงนี้นะฮะเป็นฐานใสๆอย่างนี้นะครับ ล็อกไม่เพื่อไม่ให้มันหงายหลังนะฮะ เราก็แค่ล็อกเข้าไปนะครับประมาณนี้ ปุ๊บ ประมาณไหนเอ่ยล็อกฝั่งไหนเนี่ย นี่นะครับก็จะล็อก ข้างหลังนะฮะเพื่อที่ให้น้องหงายหลังนะครับแล้วก็จะมีฐานนะฮะสีชมพูมาให้นะครับก็คือจะเป็นฐานอย่างนี้นะฮะสีประจำตัวน้องเลยเนาะเป็นสีชมพูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ ตัวต่อไปแต่ตัวนี้เอาใส่ล็อกดีๆก่อน เหมือนน้องจะล้มเลยอะ ไม่ใช่ดิเริ่มยังไงต้องอย่างนี้ใช่ไหม นี่นะฮะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับจะเป็น เซนนิสึของเรานะฮะปานอัศนีของเรานี่เองนะครับ ดูตำหนิก่อนนะฮะตัวนี้ก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะครับตัวนี้ ตำหนิมีไหม ไม่มีเลยนะครับตำหนินี่ถือว่า หาไม่เจอมันมีนิดๆหน่อยๆถือว่าไม่เป็นไรนะครับมันมองไม่เห็นหรอกถ้าเอาจริงๆแล้วก็ มีแล้วอ่ะ มันเป็นรอยนิ้วมือตอนลงสีอ่ะรอยนิ้วมือคนเลยอะฮะ เจอหนึ่งจุดแล้วนะครับ โอ้โหตอนแรกโฆษณาไว้ดีมากเลยว่าค่ายนี้ไม่มีตำหนิไม่มีอะไรนะฮะ สองตัวแล้วเจอตำหนิเนี่ย นี่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูตำหนิก่อนเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ จะเป็นรอยนิ้วมือนะฮะรอยนิ้วมือคนตอนช่วงลงสีนะฮะรอยนิ้วมือแบบแปะเข้าไปประมาณตอนช่วงจับนะฮะเหมือนสียังไม่แห้งอ่ะแล้วเอานิ้วจับเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะฮะนี่ช่วงนี้เลย นี่นะฮะจะเป็นตำหนิหนึ่งจุดนะครับหลักๆเด่นๆเลยตัวนี้จุดอื่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ก็เรื่องท่าโพสก็ตรงตามมังงะนะฮะที่เกาะหลังเนซึโกะนะครับตัวนี้จะให้มา2แขนนะครับสามารถถอดแขนออกได้นะ จะให้มา2แขน แขนนี้สำหรับเก็บไว้ยืนบนฐานนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถ ยืนโดยแบบไม่เกาะเนซึโกะได้นะครับต้อง ยืนเปล่าๆเงี้ยยืนไม่ได้แน่นอนนะฮะล้มแน่นอนนะครับเพราะเขาไม่ได้ให้แบบไอ้ฐานใสที่สำหรับยึดขามานะครับแต่เขาจะให้มือเพื่อสำหรับ ยึดกันเนซึโกะนะครับมือนี่นะฮะ2มือกัน1ดาบนะครับดาบนี้เหน็บไว้ไหนเนี่ย ดาบเหน็บไว้ตรงข้างๆเอวได้เลยนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เรื่องหน้าตานี่ถือว่าเป๊ะนะฮะโอ้โหไม่แบบ สุดยอดอะหน้าตาทำออกมาได้เป๊ะมากนะฮะเป๊ะ เป๊ะจริงๆอะเป๊ะกว่า2ตัวนั้นอีกนะครับเพราะว่าหน้าตานี้เหมือนมาก เหมือนต้นฉบับที่สุดแล้วนะครับแต่ตำหนิก็นะอย่างที่ให้ดูไปนะครับ เป็นงานตก QC หรือเปล่าเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่า โอเคนะแต่มีตำหนิแค่จุดๆเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะตัวนี้ยืนไม่ได้นะฮะต้องเปลี่ยนมือนะครับ ถึงจะต้องไปเกาะน้องเนซึโกะนะฮะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมือไปเลยนะครับ ถอดมือออกได้เลยเราก็สามารถเสียบใส่ได้เลยนะครับแล้ว นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เสียบดาบเข้าไป เรียบร้อยแล้วครับนี่ ยืนเกาะ มันต้องยืนแบบไหนนะ ลืมไปแล้วนะฮะนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ยืนกันประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหมูป่าของเรานะฮะอิโนสุเกะนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งรีวิวไปนะฮะแต่เป็นตัวใหญ่นะครับคลิปที่แล้วใครยังไม่ได้ดูไปดูกันได้นะฮะตัวเบลอเลยนะฮะหมูป่า ที่เป็นหมูป่าจริงๆนะฮะไม่ใช่ตัวของมันนะ <laughs> นี่นะครับเนี่ยมาเดี๋ยวเราให้ดู ตัวนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอดูตำหนิแป๊บหนึ่งนะฮะ ตำหนิมีไหม รู้สึกมันจะไม่ค่อยเจอตำหนิสำหรับตัวนี้นะฮะว่าตัวนี้มันไม่มีอะไรมาก รายละเอียดมันไม่จำเป็นต้องเก็บเยอะนะครับเพราะว่าถอดเสื้อด้วยรายละเอียดเสื้อก็ไม่มีนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย ตำหนิก็ไม่มีเหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็ เนี้ยบตัวนี้เนี้ยบมาก โอเคเลยเนี้ยบเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันยุ่งยากเหมือนพวกนี้นะครับเพราะพวกนี้มันต้องมีรายละเอียดเสื้อรายละเอียดต่างๆที่มันต้องเก็บนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีเลยนะฮะมาเดี๋ยวเราให้ดู ข้างหน้ากันก่อนเลยนะฮะก็จะเป็นหัวหมูป่านะครับเอาจริงไหมตัวนี้เขาน่าจะให้แบบมี part หัวมาให้เปลี่ยนนะครับคือแบบถอดหัวได้อะ แต่ก็มันก็ไม่ตรงตามมังงะอีกเนาะเพราะว่าตามปกมังงะมัน ขึ้นมาเป็นแบบหัวหมูป่าไปเลยนะครับ ดาบเดิบก็เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับนี่แปะแปะสามารถหักได้เนาะแต่ใครอยากเอาไปหักเล่นแล้วกัน นี่นะฮะแล้วก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคมากนะครับไม่มีอะไรมากสีเสริลงได้ละเอียดมากนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่เขาตัวนี้เขาให้ขามานะฮะฐานขานะเพื่อที่จะมายืนอย่างนี้นะครับ นี่แต่ก็จะมีฐานสีน้ำเงินมาให้นะฮะเป็นสี จะเรียกสีประจำตัวอิโนสุเกะได้ไหมเนี่ยก็น่าจะได้เลยเพราะว่ามันเป็น ได้แหละเพราะว่า ไม่รู้ดิ ได้ไหมได้แหละเพื่อนๆคิดว่าไงได้ไหมสีประจำตัวของอิโนสุเกะจะเป็น สีน้ำเงินได้ไหมฮะน่าจะได้นะ โอเค นี่นะเขาจะให้ฐานมานะครับสำหรับคนที่ซื้อแค่ตัวเดียวนะครับก็ใส่ฐานวางบนฐานได้นะครับ แต่ถ้าใครซื้อครบเซตนะครับแล้วก็ถอดนะฮะเพื่อเอามาวาง อย่างนี้ เพื่อที่ได้ตรงตาม ปกมังงะนะฮะแล้วก็ ตั้งโชว์เท่ๆนะฮะแต่ผมสั่งทำกล่องมาที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นกล่องครอบทั้งหมดเลยนะฮะ4ตัวนี้นะครับครอบไปทั้งหมดเลย ยืนทีเดียว ตั้งโชว์สวยๆนะฮะแล้วก็ยังมีไฟเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะฮะถ้ากล่องเสร็จแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราเอามาจัดประกอบให้ดีเรียบร้อยกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนกันนะฮะไป นี่ก็ประกอบเสร็จไปเรียบร้อยนะครับก็คือแบบเอามารวมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือตามปกมังงะนี่เลยนะฮะเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูนะฮะเพื่อนๆคิดว่าเหมือนไหม ถ้าเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าให้กี่คะแนนนะเซตนี้ โหสำหรับผมนี่หักตำหนิไป2ตัวเนี้ย เซนิสึกับเนซึโกะเนี่ยเยอะมากเลยนะตำหนิที่แบบ มันไม่น่าเกิดนะฮะก็เกิดมาได้นะสำหรับเซนิสึนะครับที่เป็นรอยนิ้วมือนะฮะ QC สุภาพมากนะพูดตามตรงนะครับ มันไม่น่าเกิดอ่ะอันเนี้ยถ้าเป็นรอยสีเลอะหรืออะไรพวกนี้ยังพอแบบ ถูๆไถกันได้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่สามารถห้ามกันได้นะฮะบางจุดนะครับแต่เรื่อง รอยนิ้วมืออะเลอะสีอะแล้วเอามาจับอะ QC ปล่อยให้หลุดได้ยังไงอันนี้ไม่เข้าใจเลยนะครับผิดหวังมากจริงๆค่ายนี้เพิ่งเคยสะสมด้วยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่สะสมแต่ของค่ายบันไดหรือ อะไรพวกนั้นนะฮะ เลยไม่ได้มาสะสมค่ายนี้นะครับก็เลยค่ายนี้สะสมมาเพราะว่า เห็นสวยทำออกมาได้ดีโมเดลตอนแรกออกมาให้เห็นนี่คือแบบสวยมากนะครับตรงแบบ สวยอะเห็นแบบปุ๊บต้องซื้อให้ได้เลยประมาณนี้แล้วก็เลยซื้อมานะครับก็เรื่องตำหนิอันนี้เราก็ไม่ได้คิดด้วยนะว่าเป็นตำหนิได้นะครับ ราคาต้อง 1,300 อ่ะ ในสเกลตัวแค่ประมาณ17เซนอ่ะ17หรือ16เซนน่าอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับความสูงนะฮะประมาณ16ถึง17เซนประมาณนี้นะฮะถ้าไม่นับไอ้ตัวนี้ที่มันยื่นดาบออกมาเนาะ ถ้านับแค่ตัวอย่างเดียวก็อยู่ประมาณ17เซนได้นะครับ ให้คะแนนใช่ไหมก็น่าจะอยู่ประมาณแค่7แล้วกันนะฮะเซตนี้อยู่ประมาณ7คะแนนนะครับเพื่อนๆคิดว่าไงน้อยไปไหมหรือเยอะไป ถ้าให้เรื่องพวกท่าโพสหรืออะไรหน้าตาพวกนี้นะฮะให้เต็ม10เลยไม่มีหักนะครับแต่เรื่อง ตำหนิเนี่ยมันไม่น่าเกิดก็เกิดออกมาให้กันได้นะอย่างเนซึโกะสีเลอะพอเข้าใจได้นะครับแต่เซนิสึรอยนิ้วมือ อะไรครับมันไม่น่าเกิดนะฮะเอาจริง ก็เลยให้แค่7นะครับ ก็น่าจะโอเคนะสมส่วนอยู่เพราะว่าบางอย่างมันก็สวยมากนะฮะ4ตัวนี้ล่อไปเกือบ 5,000 แล้วนะ ก็น่าจะให้มันดีกว่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะเอ้ยเดี๋ยวมีแจกอีกนะครับยังไม่ครบนะตอนนี้ก็900กว่าซับแล้วนะ นี่นะฮะมิสซิริจังของเรานะยังไม่ไปไหนเลยนะครับนี่ ยังไม่ได้แกะด้วยนะฮะก็แค่ 1,500 subscribe นะครับไปคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับแค่แฮชแท็กนะฮะมิสซิรินะครับจะคอมเมนต์พูดคุยหรือแบบ ติชมหรืออะไรต่างๆนานาได้หมดเลยได้หมดเลยนะฮะยอมรับทุกคำติชมนะฮะอย่างคลิปนู้นนะคลิปที่แบบบ่นเรื่องราคามากไปก็มีคนติมาเยอะมากเลยนะครับก็รับฟังครับรับฟังจริงคลิปนั้นก็อารมณ์ส่วนตัวซะส่วนใหญ่นะคลิปนั้นก็แบบ หงุดหงิดอะซื้อของมาแล้วแบบ เราก็อยากเห็นของที่เรารักอะ มันแบบอัพราคาเพิ่มขึ้นไปเพราะผมซื้อมาไม่คิดกะจะขายอยู่แล้วด้วยก็ซื้อมาก็เก็บสะสมนะฮะเป็นพื้นหลังถ่ายวิดีโอเท่ๆประมาณนี้นะฮะแต่มันเห็นราคามันร่วงมันก็เลยรู้สึกแบบหงุดหงิดอะว่าทำไมถึงขายกันแบบนี้ประมาณนี้นะฮะก็ โอเคนะฮะเป็นบทเรียนที่จะได้ไม่ต้องมาบ่นเรื่องราคาภายหลังนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับใครที่ตำหนิมานะครับแล้วใครที่ชมให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็910 sub แล้วนะครับก็อีกนิดนึงก็ครบพันแล้วนะฮะครบพันก็อาจจะว่าจะไลฟ์นะฮะ live stream Q&A นะฮะสามารถถามพูดคุยกันได้นะฮะแต่คนส่วนใหญ่ก็ดูไม่ค่อยจบคลิปกันเท่าไหร่นะฮะถ้าใครดูจบมาถึงตอนนี้นะฮะคอมเมนต์บอกให้ชื่นใจกันหน่อยนะครับว่าดูจบโอ้โหคือแบบจะซึ้งมากเลยนะฮะคอมเมนต์ไว้ได้นะครับถ้าใครดูจบนะเพราะคนส่วนใหญ่ก็ดูก็กด skip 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 เพื่อดู ตำหนิงานต่างๆประมาณนี้นะฮะเพราะว่าผมก็เป็นนะเอาจริงเมื่อก่อนก็เป็นอะไรแต่เดี๋ยวนี้ไปดูช่องอื่นเขารีวิวก็ โอเคนะผมดูก็ดูจบคลิปเลยนะเพราะว่าบางอย่างเขาก็พูดได้มีเหตุผลนะแต่ว่าชิ้นนี้มันเป็นงานแบบไม่ค่อยดีอย่างนั้นอย่างนี้หรือบอบบางอะไรพวกนี้นะฮะเราก็ฟังไว้นะครับเพราะบางอย่างเรา skip อย่างเดียวมันก็ดูไม่รู้เรื่องนะฮะโอเคมันจะเป็นการบ่นนะครับก็ อันไหนที่ไม่เข้าหูหรือไม่เข้าตาใครๆก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะฮะแล้วก็ จะทำให้ดีที่สุดอะยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็มิสริจังนะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะฮะเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปในใต้ description ได้เลยนะฮะกดไปที่หน้าวิดีโอของมิสรินะฮะที่แจกไว้นะครับก็ทำไว้นานมากแล้วเนาะน่าจะประมาณครึ่งปีแล้วนะฮะยังไม่ได้แจกเลยเนาะ แต่ก็ใกล้ได้ใกล้ได้นะประมาณอีก600 sub นะฮะ พูดแล้วมันดูไกลยังวะ โอเคเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับถ้าไงใครก็ร่วมเล่นสนุกก็ได้นะครับแค่ #มิสรินะฮะครบ 1,500 subscribe เราจะมาแจกทันทีเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมกับฝากกดแชร์นะฮะไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แล้วก็กด subscribe นะฮะอันนี้ขาดไม่ได้เลยจริงๆขอคนละ1 sub นะครับแค่ sub คนละกดคนละ sub เนี่ยผมจะดีใจมากๆเลยนะฮะ โอเคนะฮะ1 sub 1ไลค์1แชร์นะครับอะไรก็ได้นะฮะแต่อย่าลืมกด subscribe นะครับผม คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะฮะวันนี้ก็มาสั้นๆนะฮะแต่ก็จะพูดเยอะนิดนึงนะครับวันนี้ก็ แล้วก็เรื่องตอบคำถามนะครับ ขออีกนิดนึงอีกนิดนึงจริง ใครอยากถามอะไรมาถามได้นะครับเดี๋ยวจะมีการตอบคอมเมนต์หลังคลิปนะครับอย่างเช่นช่วงนี้นะฮะผมก็จะมาอ่านคอมเมนต์ให้ทุกคนดูได้นะครับว่า ตอบคำถามนะว่าใครอยากถามอะไรเกี่ยวกับฟิกเกอร์เกี่ยวกับงานต่างๆเกี่ยวกับค่ายไหนทำยังไงซื้อที่ไหนหรืออะไรก็คอมเมนต์นะครับไว้ได้เลยเดี๋ยว คลิปต่อๆไปจะมาอ่านคอมเมนต์ให้ฟังกันนะครับก็เต็มที่ก็อ่านคงประมาณ5คอมเมนต์10คอมเมนต์ถ้าแล้วแต่คอมเมนต์ด้วยนะฮะว่าคลิปนั้นจะเยอะแค่ไหนนะครับแต่ก็คงไม่เกิน10คอมเมนต์หรอก โอเคคลิปวันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย